ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์ออส สอนตัดผมชาย by KTO Academy ครับหลังจากนะครับที่เรามีการคัดหรือการตัดเสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow dry หรือการจัดเซตในลักษณะของการตัดผมชายในสไตล์นะครับรองทรงฟรีสไตล์ครับจากการคัดแน่นอนนะครับเขานะครับมีการลักษณะของการให้ไล่หรือลักษณะกึ่งของเปิดข้างในลักษณะกึ่งของวินเทจนะครับเพื่อให้ขอบลายชายแนวออกมาให้ดูถึงความคมหรือลักษณะของความสวยงามเป็นแนวของนะครับรองทรงฟรีสไตล์นะครับในลักษณะหัวข้อที่เรามีการ random หรือที่เราเอาหลักการหรือเอาการทำงานในรูปแบบต่างๆนะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนนะครับอาจจะเป็นช่างหญิงช่างชายนะครับท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้นะครับเทคนิคของการ blow หรือไดหรือเป่าเซตแน่นอนนะครับผมใช้แปรงย้ำหรือยั้งโคนนะครับเพื่อให้ลักษณะของการล็อกหรือลักษณะของเส้นผมเขาเนี่ยออกมาให้อยู่ตัวนะครับจากการ blow การไดการเป่าเซตการจัดทรงหรือการลักษณะของไดนะครับจะเห็นนะครับทรงเขาออกมาได้ผิวนะครับหวานหรือสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในลักษณะของการตัดกึ่งของผมชายในลักษณะกึ่งของฟรีสไตล์นะครับจากการคัดนะครับจากการตัดจากการ blow dry หรือการเซตหรือการจัดทรงแน่นอนนะครับผมบรรจุอยู่ใน KTO by Academy นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนช่างเสริมสวยท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับนะหลังจากที่เรามีการคัดหรือตัดเสร็จแล้วเราก็มา blow มาไดมาเป่าเซตมาจัดทรงนะครับให้เพื่อนให้หลายๆท่านที่ชอบนะครับลองดูว่าเทคนิคของการจัดเซตหรือการไดลักษณะของนะครับ KTO Academy เราทำลักษณะอย่างไรส่วนการคัดหรือการตัดแน่นอนนะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปนะครับดูทางช่อง TikTok ได้นะครับเพียงท่านแอดนะครับ A คมคม SOMJT นะครับทางช่อง TikTok ทาง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่ทาง Facebook Live Everyday นะครับที่แต่ละวันนะครับผมเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆนะครับลงทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday อย่าลืมนะครับ3ช่องทางนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ TikTok นะครับ Facebook Live Everyday YouTube นะครับตรงนี้นะครับท่านก็สามารถนำพาเอาหลักการ เอาเทคนิคเอาการทำงานในรูปแบบนะครับเป็นกึ่งฟรีสไตล์นะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้พัฒนาไปร่วมๆกันนะครับในสไตล์ KTO by Academy ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีการคอมเมนต์น่ารักน่ารักเข้ามานะครับ อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวสู้ต่อไปนะครับ ในหลักของการสอนนะครับ ครับการทำงานลักษณะของการตัดแน่นอนนะครับ KTO by Academy เราเน้นลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของแบบบ้านๆนะครับ อาจจะเป็นหลักการแบบง่ายๆนะครับ คือ 1 ใช้หวีรองนะครับ 2 อาจจะเป็นการไล่เฟด 3 ก็คือการเก็บรูปลักษณ์ของทรง 4 ก็การเซตหรือการจัดทรง 5 ก็คือการตกแต่งหรือดีไซน์ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเจอกันนะครับในอีก section หรือเป็นอีก step หนึ่งจากนะครับที่เรามีการ cut หรือตัดนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเจอกันรับพบกันอีกครั้งหนึ่งในสไตล์ KTO by Academy หรือนะครับช่างผมเราไม่ทิ้งกันนะครับ เราจะพบกันเจอกันในรายการทุกๆวันนะครับ อาจจะเป็นทางช่อง TikTok นะครับ อาจจะเป็นทางช่อง Facebook Live Everyday หรือทางช่อง YouTube นะครับ เราก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ไปคู่ๆกันครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมพบกันเจอกันอีกตอนที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเป่าหรือการฉีด hair spray เพื่อเป็นการล็อกหรือจัดทรงออกมาให้อยู่ในลักษณะของการจัดทรงนะครับ จะเห็นนะครับทรงของคุณน้องเขาออกมานะครับ ได้หล่อได้เก๋ได้เท่มากเลยนะครับนะจากการที่นะครับการที่เรา cut นะครับ อาจจะเป็นการใช้เป็นปัตเตอร์